ร้านเราคัดสรรเป็ดคุณภาพมาจากโรงงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ทั่วๆไปก็ประมาณ 50 ตัว 60 ตัว แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ 70-80 ตัว แต่ถ้าขายเทศกาลตรุษจีนสารทจีนก็1,000 ตัว สวัสดีครับ ผมชื่อบุญเลิศ เลิกเสียงศรีชื่อเล่นชื่ออั๋นเป็นเจ้าของร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่สมุทรปราการ ผมเคยไปเรียนก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่มติชน ผมไปเปิดร้านรออาจารย์เลย ไปเปิดร้านแล้วซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรไว้ครบแล้ว ไปอบรมอาจารย์ก็รีบ แนะนำให้ ตอนนั้นเปิดที่อยุธยาเสนา ช่วงแรกนั้นกิจการไม่ดีเหมือนกับว่าเราขายไม่เป็นให้มากให้น้อยจนเงินทุนติดลบไปหมื่น ไปเรียนที่มติชนแล้วก็นำความรู้มาปรับใช้ปรับปรุงแก้ไขจนรสชาติก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีขึ้น ลูกค้าเริ่มติดตามมากขึ้นส่วนมากลูกค้าก็ไปทางก๋วยเตี๋ยวถามหาบะหมี่เป๊าะบะหมี่เป๊าะตอนนี้ก็เลยต้องใช้บะหมี่เป๊าะหมดเลย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดลูกค้าบอกต้องบะหมี่เป๊าะบะหมี่เส้นแบนก็เวลาลวกก็ลวกดีกว่าลวกง่ายกว่าเส้นเหนียวนุ่ม ผมในฐานะศิษย์เก่าของมติชนที่ไปเรียนมาแล้วประสบความสำเร็จ ผมก็อยากจะมีส่วนที่จะสอนรุ่นต่อๆ มีโอกาสได้ไปเปิดร้านทำขายก๋วยเตี๋ยวตามที่ตัวเองปรารถนาตามที่ตัวเองชอบ เพื่อนหลายๆ คนทักมาในเฟซผม เมื่อไรจะไปสอน เมื่อไรจะไปเป็นวิทยากรสักที ในโอกาสครบรอบ 30 ปี Matichonacademy ผมขอเชิญชวนทุกคนมาเรียนคอร์สติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันครับ สอนกันแบบจัดเต็มสงสัยอะไรถามได้ เมนูที่เราจะสอนกันในวันนั้นก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นการต้มเป็ดพะโล้ข้าวหน้าเป็ดพะโล้ครับ ร้านติ๋มก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ที่สมุทรปราการถนนศรีนครินทร์ก่อนจะถึงโรงพยาบาลเปาโล เบอร์โทรศัพท์ 0816674708 ครับ แล้วเจอกันที่ Matichonacademy ครับ